เนี่ยเอิญนะลุกขึ้นดิลุกขึ้นดิลุกขึ้นดิโชว์ชุดหน่อย เอิญโชว์ชุดหน่อยโชว์ชุดหน่อยอุ้ยชุดใหม่เหรออุ้ยชุดใหม่เหรอ ชุดใหม่เหรอ ไซส์อะไรอ่ะ
L.
โอ้ยเอิญเอิญเอิญเนี่ยเอิญอยากพูดอี
E.
เออ
O.
สั้นไม่พูดเอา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 ทำอะไร
มาหา
ซันซื่อ
กู
อูริว
ยู
ชี
จี
ป้า
ตา
เจียว
เโ
ชื่อ เอิญวัน
ก็ดีแล้ว
เอิญอีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอิญเอิญ one
วัน
two two
ใส่ลูกเอง
two three four four
จีน้ำเตเอจีน้ำเต
อะไร four four five five
ไป
six seven seven seven
7
eight nine
10
อุ้ย nine ก็ 10 เลยอะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถือเองเหรอ ถือเองเหรอ ถือเองด้วยเหรอ
ด้วย